สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดา สีนาค นิสิตภาควิชาจิตวิทยาชั้นปีที่ 2 คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดถึงผลเสียของการ move on ไม่ได้ และวิธีการ move on ง่ายๆกันค่ะ ความผิดหวัง ความผิดพลาด ที่ทำให้เรารู้สึกแย่อย่างไม่หยุดไม่หย่อนนั้น นอกจากจะส่งผลเสียให้เราคิดลบแล้ว แต่ยังกระทบถึง สุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยนะคะ ผลเสียของการ move on ไม่ได้ข้อที่ 1 ก็คือก่อให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าการที่เราเนี่ยรู้สึกแย่แล้วก็คิดถึงแต่เรื่องที่ผิดพลาดอยู่ซ้ำๆเรื่อยๆ และยังไม่สามารถก้าวผ่านมันไปได้เนี่ยก็จะทำให้เรานะคะ ผิดหวังกับตนเอง รู้สึกผิดกับตนเอง รู้สึกแย่กับตัวเองค่ะ สภาพจิตใจของเราก็จะแย่ตามไปด้วย มาต่อกันที่ข้อที่ 2 นะคะ ผลเสียข้อที่ 2 ก็คือสุขภาพกายแย่ลงค่ะ ใช่ค่ะ การที่เราเนี่ยจะเอาแต่คิดมาก คิดถึงแต่เรื่องที่ผิดพลาดทำให้สุขภาพจิตของเราแย่ลง แต่ว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกับสุขภาพกายด้วยเช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราเครียด วิตกกังวล คิดถึงแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆ ซึ่งอาจทำให้เรานะคะนอนหลับไม่เพียงพอ คุณภาพการนอนของเราเนี่ยก็เลยไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ รวมไปถึงการที่เราเนี่ยไม่อยากอาหารหรือว่ามีอาการที่ทานอาหารมากกว่าปกติ ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพกายเช่นเดียวกันค่ะ ผลเสียข้อที่ 4 นะคะก็คือคิดถึงแต่เรื่องที่ผิดพลาดจนไม่ทันคิดหาทางออกค่ะ เมื่อมีเรื่องผิดพลาดหรือผิดหวังเกิดขึ้น และหลายคนมักจะคิดว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะอะไรถึงเกิดเรื่องนี้กับเรา และจริงๆแล้วใครเป็นคนผิดกันแน่ จนไม่คิดหาทางแก้ไข หาทางออกหรือ move on ไปจากมัน จมอยู่กับมัน โทษตัวเองและโทษคนอื่นไปเรื่อยๆ จนเรานะคะไม่ทันคิดหาวิธีการแก้ไขจริงๆ และจมอยู่กับมันทำให้สุขภาพจิตของเราแย่ลงเรื่อยๆค่ะ ผลเสียข้อที่ 5 นะคะ เรานะคะจะค่อยๆกลายเป็นคนคิดลบค่ะและมองโลกในแง่ร้ายมากขึ้น การที่เราจมปักอยู่กับความผิดพลาด เอาแต่โทษตัวเองบ้าง โทษคนอื่นบ้างทำให้เรานะคะค่อยๆกลายเป็นคนที่มองโลกนี้ในแง่ร้ายมากขึ้น และเป็นคนที่ขี้กังวลมากขึ้นด้วยค่ะ ผลเสียข้อสุดท้ายนะคะก็คือเสี่ยงต่ออาการของโรคหัวใจสลายหรือ Broken Heart Syndrome ค่ะ อาการที่พบได้บ่อยนะคะก็คือเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง คล้ายกับอาการของโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ หน้ามืด ความดันต่ำ หายใจลำบาก จากการศึกษานะคะพบว่าประมาณ 90% ของผู้ป่วยโรคนี้เป็นผู้หญิงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อกหักและรับกับมันไม่ได้ ไม่ควรที่จะเศร้าและฟูมฟายนานค่ะ เพราะจะเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และเสี่ยงต่อการเป็นซึมเศร้า รวมไปถึงมีความคิดที่อยากจะทำร้ายตัวเองค่ะ จบไปกันแล้วนะคะ กับผลเสียของการ move on ไม่ได้ ต่อมาจะเป็นวิธีการ move on ที่เห็นผลได้มากที่สุดที่ดิฉันได้ทำการคัดเลือกมาในวันนี้ค่ะ เริ่มกันที่ข้อ 1 การยอมรับความจริงค่ะ เป็นอันดับแรกของการ move on เลยค่ะ เราต้องยอมรับว่าสิ่งสิ่งนี้ความผิดพลาดนี้ ความผิดหวังนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ เมื่อยอมรับความจริงได้แล้ว เราจึงจะเริ่มวิธีต่อไปได้ค่ะ ต่อมาเป็นวิธีที่ 2 ก็คือยอมรับความเศร้าเมื่อใดที่เศร้าที่เสียใจ อยากร้องไห้ หรืออยากระบายให้ปล่อยมันออกมาค่ะ ไม่ต้องฝืนตัวเอง เมื่อระยะเวลาผ่านไปมันจะดีขึ้นเองค่ะ วิธี move on ข้อที่ 3 ค่ะ หยุดโทษตัวเอง พอเกิดเรื่องผิดหวัง อกหัก ไม่เป็นไปดั่งใจ คนส่วนใหญ่นะคะ มักที่จะโทษตัวเองก่อนเลยว่า ตัวเองไม่ดีพอ ไม่คู่ควร และด้อยค่าตัวเองค่ะ วิธีแบบนี้นะคะ นอกจากทำให้เรา move on ไม่ได้แล้ว ยังจะทำให้เรานะคะบั่นทอนตัวเอง และด้อยค่าตัวเองค่ะ ทางที่ดีนะคะ ควรหยุดโทษตัวเองก่อน เชื่อมั่นในตัวเอง และปรับทัศนคติตัวเองให้เป็นทางที่บวก ทางที่ดีมากขึ้นค่ะ วิธี move on ข้อที่ 4 นะคะ ทบทวนและใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่ะ โดยการทบทวนนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้มากขึ้น และในขณะเดียวกัน เราจะต้องไม่โทษตัวเองค่ะ วิธี move on ข้อที่ 5 ค่ะ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนหรือครอบครัวค่ะ โดยใครนะคะที่มีความรู้สึกว่าอ้างว้าง ไม่อยากอยู่คนเดียว กลัวฟุ้งซ่าน ให้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนและครอบครัว โดยอาจจะใช้วิธีการพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องทั่วๆไป หรือทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ นอกจากจะช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวและเพื่อนแล้ว วิธีนี้นะคะจะช่วยให้เราไม่เหงา และไม่มีเวลาย้อนกลับไปคิดถึงความผิดหวังหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะ วิธีการ move on ข้อที่ 6 ค่ะ พูดคุยเพื่อระบายความในใจ การพูดคุยเพื่อระบายความในใจให้กับคนอื่นๆรับฟัง เป็นวิธีการ move on ที่คนส่วนใหญ่นะคะ นิยมใช้กันในตอนนี้ค่ะ เพราะหากเก็บไว้คนเดียวนะคะ อาจจะส่งผลให้เราเนี่ยเกิดความเครียด วิตกกังวล หรือทุกข์ใจได้ค่ะ เพียงแค่พูดคุยเพื่อระบายความในใจ แต่ช่วยให้เราได้จัดการความรู้สึกความคิดของตัวเองได้ไม่มากก็น้อยค่ะ วิธี move on ข้อที่ 7 นะคะ เขียนบันทึกค่ะ เมื่อใดก็ตามที่เรานึกถึงหรือนึกย้อนไปในความผิดหวังความผิดพลาดในอดีตนะคะ ให้เราลองจดบันทึกลงในสมุดโน้ตสักเล่มหนึ่งเพื่อเป็นการระบายความรู้สึกออกมา และในขณะเดียวกันเราก็ได้ปลดปล่อยทักษะความคิดสร้างสรรค์ทางศิลปะลงไปด้วย ซึ่งมันจะลดความเจ็บปวดในใจได้ค่ะ มาถึงวิธีการ move on ข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ วิธีที่ 8 ก็คือการฝึกสมาธินั่นเองค่ะ จากการศึกษาและการวิจัยนะคะ พบว่าการฝึกสมาธินะคะ จะช่วยให้เราจัดการความคิดของตัวเองได้ดีที่สุดค่ะ และทำให้เราจัดการความเครียดหรือความผิดหวังที่เกิดขึ้นในใจได้ด้วยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับผลเสียของการ move on ไม่ได้ และวิธีการ move on ที่เห็นผลที่สุดที่ดิฉันคัดเลือกมาในวันนี้ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ ท่านที่กำลัง move on อยู่ในตอนนี้นะคะ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและรับฟังค่ะ ในวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ